ไป เนี่ย โอ้โห ว้ายเจ็บโอ้ fuck โอ้ แม่ง <laughs> เอาละครับ คุณผู้ชมครับนะเรามาต่อกันใน Poppy Playtime อี พี ที่สองนะครับ <laughs> แล้วก่อน ผมดึงไอ้นี่มานี่ก่อนเลย เพราะว่า เหมือนจะ จริงๆอ่ะ คือเรามาติดตรง puzzle ตรงนี้ใช่ไหม อี พี ที่แล้วเว้ยนี่ครับ ขึ้นมานี่นะครับ มันจะมี puzzle อยู่ ก็คือไอ้ตรงนี้นะครับ เนี่ยไม่ใช่ตรงนี้นะ <laughs> แต่เป็นตรงนี้นะครับเนี่ย เอ้า มันให้เริ่มใหม่เลยเหรอ แล้วก็ เดี๋ยวเอาแปะมานี่ก่อน นะครับ แปะมานี่แล้วเราก็ ใส่เข้าไปนะครับ แต่ไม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 ่เป็นสนใจมันหรอก <laughs> เอาละครับ puzzle ของเรานะครับ ก็คือให้เรานะครับ เดี๋ยวดึงตัวนี้มาก่อน
Playing
เอาไฟตรงนี้นะครับไปแปะจนถึงปล่องไฟตรงนู้นนะครับ
young. Great for my bedroom floor
เดี๋ยว แปะมานี่ก่อนเลย ผมมีไอเดียอยู่ไอเดียหนึ่งเว้ย ผม
feeling.
ยังไงดีวะ ตรงนี้ปะ
Voice
นี้ปะวะ
provide
ตรงนี้ปะวะ เดี๋ยวนะ
feeling too.
อืม
Sometimes though, I really
มันกระโดดได้ปะ เฮ้ย นี่ไง
I don't think anyone ever
นี่ไง เอ้ย ได้เว้ยคุณผู้ชมครับนะ
older.
มันจะขาดช่วงตรงนี้เว้ย เราก็มาแปะนี่เว้ย
Human bodies just can't
นี่เห็นไหมแล้วเราก็มานี่เว้ย นะครับ <laughs> แล้วก็แปะ <laughs> ได้เลยครับ เออแล้วเราก็ไปทางไหนต่อ
People who ever
โอเคครับ ตรงนี้มันน่าจะได้แล้วนะ ผมถ้าจำไม่ผิดนะครับนะ
I guess everyone is
น่าจะได้แล้วเราก็น่าจะมานี่
right?
นะ แม่งพูดจบพอดีเลยเราได้แล้ว <laughs> จริงๆผมก็ทำไม่เป็นนะครับ แต่ว่าไปดูใน YouTube มาเว้ยคุณผู้ชม แล้วมันก็แบบ เออ แม่งแม่งทำได้วะ ตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็กดไป กดปุ่มนี้เลยใช่ไหม เอา แปะ อ๋อไม่ออนสักทีอะ power เฮ้ย เฮ้ย อันนี้คืออะไรอะ เป็นประตูอะไรสักอย่างนะครับ อันนี้อะไรอะสามารถโยกได้แล้วป่ะ ก็จะมีของเล่นนะครับ นะ <laughs> นี่เป็นไง โรงงานผลิตของเล่นของฉัน โอ้ย เราทำอะไรต่อเนี่ย ของเล่นเราก็ส่งไปให้แล้วนะ เออ ประตูนี้เปิดไงวะเนี่ย ต้องรอของเล่นมาใช่ไหม ไหน มายังวะ เอ๊ะ เสียงอะไรอ่ะ หึ มันมีเครื่องอะไรผิดพลาด บอกว่าโมโนดีเลเวสวิซ a อะทอย อยากได้ของเล่นเหรอ แล้วไหนอะของเล่น <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยเครื่อง เดี๋ยวเราหาของเล่นนะครับไปวางไว้นั่นก่อน เอ๊ะ เฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว อันนี้เปล่าวะ ใช่ไหม มาแล้วครับแน่ รอช้าจังวะ ดูไอ้ตานั่นมันโยกได้ด้วย โยกซ้ายโยกขวา แล้วก็ นั่นบอกว่าให้เอาของเล่นนะครับนำมาวางไว้ที่นี่ แน่เป็นไงจริงเปล่า <laughs> ใช่ไหม ไป เนี่ยโอ้โห ว้ายเจ็บ โอ้ฟัก โอ้แม่ง <laughs> โอ้ไอ้ที่นี่ <laughs> โอ้ my god <laughs> เดี๋ยว <laughs> ไม่คิดว่าแม่งจะตกใจขนาดนี้เว้ยคุณผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยมาเร็ว เฮ้ย ไม่ my god ไปทางนี้เปล่าไปทางนี้ไหม หลุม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 หลบภัยหลุมหลบภัยมาแน่แน่มาจริง <laughs> เดี๋ยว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 ขอร้องขอร้องขอร้องอย่ามานะอย่ามานะเฮ้ยเดี๋ยวกูไปทางไหนวะเนี่ยไปทางนี้ใช่ไหม บ้าบอบ้าบอมันขึ้นไม่ได้แล้วมันมาแล้วไปทางไหนทางนี้อ่ะ ตาย <laughs> ไม่นะ เดดอิซึน อ่ะตาย โอ้ my god ให้ตายเถอะ อะไรกันนี่ <laughs> เราควรที่จะวิ่งตรงไปไหม เอาใหม่เอาใหม่ ตึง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 ไอ้นี่แม่ง <laughs> มันไล่ผมมาเลยครับคุณผู้ชมครับแน่กูไปที่ไหนวะมาทางนี้ใช่ไหมมนามุดไปแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามทางสีแดงไปหรือเปล่า <laughs> ไม่นะ จริงไหมเนี่ยน่าจะตามทางสีแดงไปป่ะ ไม่นะ ทางไหนต่อวะทางนี้หรือเปล่า เอ้าไอ้ที่นี่เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว อย่ามานะขอร้องละนะอย่านะอย่านะนะ <laughs> รอดยังวะ ไม่นะ <laughs> มันช้าเหลือเกิน ไม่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  มา ชี้ เฮ้ยเดี๋ยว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 ไปทางไหนต่อเนี่ยเอ้าล่วง เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น อ่า ไม่มาแล้วนะ <laughs> อย่ามานะนะครับนี่เป็นโรงงานที่มันบอกเราใช่ไหม โรงงาน Poppy Time นะครับอันนั้นน่าจะเป็นดอกป๊อปปี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าสายพานแดงสายพานอันนี้เพิ่งเคยเจอเหมือนกัน ให้เราไปที่ไหนต่อ เออ no run ฮะ ไม่นะ มันแบบนี้เลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเรา เราเป็นผู้ที่แบบว่า <laughs> สอดรู้สอดเห็นนะครับเดี๋ยววิ่งไปดูทางนี้ก่อนน่าจะเหมือนมีให้เราใช้อะไรสักอย่างนะครับ ไม่นะ ต้องไปหา chip card chip card อยู่นี่ใช่ไหม <laughs> chip card อยู่นี่ดูซิว่ามันจะพูดอะไรกับเราบ้างนะครับแต่จริงๆฟังไม่ออกหรอกแน่ Hello
Final log.
Find the law
Compilation. Experiment one zero zero six.
หน้าจอพังไหม <laughs> หน้าจอมันพังหรือเปล่าไอ้นม
Prototype. Coordination and cooperation is evidently within his skill set,
โอ้ ช่างมันเถอะ อืมน่าจะดูไม่ได้แล้ว
as well as all other programs.
<laughs> หน้าจอมันคงพังแล้วเราสนับสนุนให้ซื้อโทรทัศน์หน้าจอสีดีกว่านะครับ นี่ใช่ไหมมันบอกว่า no stop กลับไปวิ่ง เอาสรุปยังไง ให้กูวิ่งหรือกลับไป อันนี้เหมือนจะเป็นบ้านนะครับนะ <laughs> บรรยากาศภายในนี้ก็ ดูแล้วเสียวสันหลังเหลือเกิน มีไฟประดับตามทางด้วยเว้ย <laughs> เฮ้ยมันจะมาในรูปแบบไหนวะ นีนนะครับนะ <laughs> โอ้โห ตกแต่งได้น่าเล่นมากเลย ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วเนี่ย เอ่อสวัสดีครับอุ๊ยเอาเอา เอาเป็นพื้นต่างระดับแล้ว <laughs> เป็นพื้นต่างระดับนะครับ แตะไม่ได้นะ อะไรกันทำไมเสียงมันหลอนแบบนี้ เดี๋ยวนะ ห้องสีแดงนะครับ <laughs> เฮ้ยแม่งเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เอาละ นี่ อันนี้ตัวสุดท้ายป่ะ เอา ยังไงต่อ ไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่นะ <laughs> เดี๋ยว
You opened my case.
เอ่อคุณเปิด Open ของฉัน Chapter ที่หนึ่ง Attacker Squad Game Deletion is Red อ้าว จบแล้วเหรอ จบแล้ว นี่น่าจะเป็นพวก end screen ป่ะ พวกแบบเครดิตท้ายคลิปป่ะ เอาละครับคุณผู้ชมครับนะสำหรับ Poppy Playtime นะครับ แค่สอง อี พี จบเลยเป็นไง <laughs> ไม่คุณผู้ชมครับ ผมก็มองว่ามันเป็นเกมที่สนุกดีนะครับ ช่วงไอ้ Poppy แม่งโผล่มาเว้ยมันทำให้ผมรู้สึกแบบเป็นเกมผีที่ทำให้ผมกรี๊ดออกมาแบบตะโกนออกมาไง โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่อยากให้ผมนะครับ cast เกมผีอีกก็เม้นไว้ได้เลยนะครับ จริงๆตัวนี้ผมต้องการมากเลยนะครับ เพียงแค่คุณผู้ชมเม้นนะครับในช่องความคิดเห็นข้างล่างครับ ผมจะได้ปรับเนื้อหาให้มันถูกนะครับ แล้วก็ตรงตามความที่คุณผู้ชมนะครับต้องการ จริงๆแล้วเนี่ยผมก็พยายามที่จะลงคลิปนะครับ ช่วงนี้ก็คือลงวันเว้นวันเลยนะครับ ก็จากไปในวันนี้นะครับ ก็นั่นแหละครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามไปด้วยนะ บ๊ายบายนะครับ แล้วเรามาเจอกันในเกมผี อี พี ต่อไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะ cast เกมอะไรดีวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ